เพื่อสืบพระศาสนาให้ครบ 5,000 ปี โดยเริ่มที่เรา วันนี้ 20 กุมภาพันธ์ 2568 สวัสดีครับ พระพุทธศาสนาของเรานี้มีทั้งรูปธรรม อยู่ในโลกของเรานี้ เป็นวิถีการดำเนินชีวิตบนโลกปัจจุบัน เราไม่หลีกหนีออกไปอยู่ในโลกเพ้อฝัน แต่เราอยู่กับชีวิตจริงในโลกปัจจุบันของเรา แล้วพระศาสนาของเราก็ยังมีความสัมพันธ์อยู่กับสวรรค์ อยู่กับพระนิพพาน อยู่กับโลกทิพย์นั้น เหมือนกับว่าสองมิตินี้ทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรม มันเชื่อมสัมพันธ์กันกลายเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย มีความสมดุลที่มีพลังมากๆ มีพลังแห่งชีวิตอยู่ในสมดุลนั้น พระศาสนามีทั้งรูปธรรมและนามธรรม ซึ่งจะตัดแง่ใดแง่หนึ่งทิ้งไปก็ไม่ได้ ผมจึงอยากเล่าเรื่องในทำนองที่เป็นเรื่องเล่าจากประสบการณ์ต่างๆ เล็กๆน้อยๆนะครับ ประสบการณ์ของฆราวาสธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แล้วผมมาสู่ข้อสรุปนี้ว่าพระศาสนาของเราจะต้องเป็นมีสมดุลของโลกรูปธรรมและโลกนามธรรม ที่กลมกลืนกันเป็นเนื้อเดียวกัน จะตัดแง่ใดแง่หนึ่งทิ้งไปไม่ได้เลย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุด มีปัญหาเล็กน้อย ต่อให้บางคนนี้ปฏิบัติจริงๆในทางพระศาสนา คนคนนั้นก็อาจจะไม่มีประสบการณ์สัมผัสกับโลกทิพย์โลกนามธรรม เช่นถ้าพูดง่ายๆ ปฏิบัติไปแล้วก็อาจจะไม่มีนิมิต ก็เป็นไปได้นะครับ ผมได้เข้าใจว่าในพระพุทธศาสนานี้ สิ่งสำคัญสูงสุดไม่ใช่เรื่องของนิมิต อิทธิฤทธิ์ การมีความสัมพันธ์เข้าถึงโลกนามธรรมในมิตินั้น ผมว่าไม่ใช่ สิ่งสำคัญที่สุดคือการมีสติรู้ตัว รู้ตัวถึงรัก โลภ โกรธ หลง ซึ่งเป็นกองไฟใหญ่ที่เผาผลาญอยู่ในชีวิตของเรา รู้ตัวแล้วมีกำลังพอที่จะลดละเลิก รัก โลภ โกรธ หลงที่อยู่ในชีวิตของเรานี้ได้ จนกระทั่งในที่สุดสามารถเอาชนะได้อย่างเด็ดขาด นี่คือมหัศจรรย์ที่สุดในชีวิต ในการปฏิบัติในเส้นทางพระพุทธศาสนา เมื่อเกิดเหตุการณ์เหล่านี้จะมีการสัมผัสกับ โลกนามธรรม หรือไม่เป็นเรื่องรองลงไปละครับ ไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุด ต้องพูดเรื่องนี้เพราะว่า ผมเห็นแนวโน้มบางอย่างซึ่งค่อนข้าง อันตรายในยุคปัจจุบัน มีแนวโน้มที่จะพระศาสนาจะเอนเอียงไปในทางที่จะ ตัด มิตินามธรรมออกไปจากพระพุทธศาสนา จะตัดทิ้งออกไปเลย การเอียงไปแบบนี้อันตรายมาก เพราะจะทำให้พระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าของเรา กลายเป็นเพียงหลักปรัชญาเพื่อการดำเนินชีวิตแบบหนึ่ง ซึ่งส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมยอมไม่ได้อะ พระศาสนาของเรามันสูงส่งยิ่งกว่าหลักปรัชญาในการดำเนินชีวิต มันคนละเรื่องกันเลยนะครับ คนละเรื่องจริงๆ ในขณะที่อีกกระแสหนึ่งอีกแนวโน้มหนึ่งก็คือ อะไรๆก็จะหลงไปในทางแบบเป็นโลกทิพย์โลกนามธรรมไปหมดเลย อะไรๆก็เชื่อไปหมด จากพระพุทธศาสนาซึ่ง เราจะต้องพิสูจน์ได้ด้วยตัวของเราเอง ปฏิบัติได้พิสูจน์ได้ด้วยตนเองนั้น กลายเป็นความเชื่ออันงมงายไร้สาระ ซึ่งก็ไม่ใช่พระพุทธศาสนาอีกเช่นเดียวกัน ทั้งสองแนวโน้มสุดโต่งนั้น กำลังเกิดขึ้นอยู่จริงๆในพระพุทธศาสนา แล้วจะแก้ปัญหานี้โดยการตัด สุดโต่งออกไปก็ไม่ใช่ ทางสายกลางของพระพุทธศาสนาไม่ใช่การตัดมิติพวกนี้ออก เพราะว่าเราต้องมีทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมกลมกลืนกัน เป็นความกลมกลืนในชีวิตปฏิบัติที่มีพลังมากๆเราตัดไม่ได้ นี่เป็นความท้าทายของพระพุทธศาสนาอย่างยิ่งเลยในปัจจุบัน ความท้าทายต่างๆที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน เป็นเรื่องที่มันจะผ่านพ้นไป จะผ่านพ้นไปในเวลากี่ปีอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับ แต่ผมมั่นใจว่ามันจะผ่านพ้นไปในเร็วๆนี้ เพราะว่านี่เป็นวิกฤตซึ่งเกิดขึ้นพร้อมๆกันแล้วก็ไปคู่ขนานกันกับวิกฤตของโลกปัจจุบัน ซึ่งวิกฤตของโลกปัจจุบันนี้ก็จะคลี่คลายไปเมื่อเกิดสงครามโลกครั้งที่3จนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่3จบ มันก็จะคลี่คลายไปสู่ยุคใหม่ของมันนะฮะ สิ่งที่อยากบอกเพิ่มเติม คือ มันมีความน่าเป็นห่วง เรากำลังอยู่ในวิกฤตกึ่งพุทธกาล แล้วผมเห็นสัญญาณอันตรายหลายอย่างเลยที่เกิดในพระพุทธศาสนา และในประเทศไทยของเรา มันเป็นสองเรื่องที่คู่ขนานกันไปนะครับ ผมเห็นสัญญาณที่ถ้ามองแบบแง่ร้ายเลยเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่า เมื่อวิกฤตต่างๆผ่านพ้นไปแล้ว เราจะพบว่าพระศาสนามีความแตกแยกใหญ่เกิดขึ้น เป็นความแตกแยกซึ่งมันยากที่จะประสานกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกัน สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ ครูบาอาจารย์หลายท่านอาจจะใช้คำว่ามันเป็นกรรมของแผ่นดิน ก็ได้แต่หวังว่ามันจะผ่านพ้นไปโดยเราไม่มีบาดแผลฉกรรจ์ขนาดนั้นเกิดขึ้น แต่บาดแผลนั้นผมเห็นแล้วว่ามันมีอยู่จริงๆนะครับ แต่หวังว่ามันจะไม่ใช่แผลฉกรรจ์ถึงขั้นที่รักษากันไม่ได้ ยังมีความหวังนั้นอยู่ จึงต้องเล่าเรื่องพวกนี้เอาไว้ พระพุทธศาสนาของเราไม่ใช่มีมิติแค่อยู่ในโลกนี้นะครับ มันมีทั้งมิติที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าของเรา และมีทั้งระดับที่มันมองไม่เห็นนะครับ แต่มันมีการดำเนินการกันคู่ขนานกันไป ผมหวังว่าเล่าเรื่องพวกนี้แล้ว เราจะมีความหวังมีกำลังใจ พอมองถึงมิติว่าพวกเราไม่ใช่มีเฉพาะแค่พวกเราอะที่กำลังห่วงใยเรื่องพวกนี้กำลังทำเรื่องพวกนี้อยู่ ยังมีมิติของสวรรค์มีมิติของครูบาอาจารย์ท่าน ซึ่งช่วยกันเต็มที่เลย กับเรื่องพวกนี้ คิดแบบนี้แล้วเราก็มีกำลังใจขึ้นมา เราก็จะทำดีที่สุดละ เท่าที่เราจะทำได้ตามบทบาทตามหน้าที่ของเรา ผมได้เห็นว่าในความเป็นจริงที่กำลังเกิดขึ้นวิกฤตต่างๆในพระศาสนาที่กำลังเกิดขึ้น เรามีทั้งสัญญาณที่ดีนะฮะ มีทั้งสัญญาณอันตรายที่อยู่ในพระศาสนา การที่ผมเล่าเรื่องต่างๆพวกนี้ผมหวังว่าจะช่วยให้เราเห็นว่าพวกเราไม่ได้อยู่ลำพัง เรายังมีระดับเทพเทวาที่ท่านก็จะทำงานของท่านทำหน้าที่ของท่าน ระดับครูบาอาจารย์ที่ท่านก็จะไม่ทอดทิ้ง ขอให้เราอย่าเพิ่งเสียกำลังใจ ผมเตือนตัวผมด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันจะผ่านพ้นไปอย่างแน่นอนนะฮะ แล้วมันคงจะไม่นานนี้แหละครับ มันจะผ่านพ้นไป แต่เราต้องตั้งหลักให้ได้ แล้วก็ทำหน้าที่ของเราในชีวิตของเรา แต่ละคนเรารู้ตัวเราเองดีที่สุด ว่าเรามีหน้าที่อะไร ทำให้เต็มที่ตามหน้าที่ของเรานั่นแหละครับ ผมว่าเราโชคดีนะ เรามีวาสนาที่ได้มาเกิดในช่วงเวลาที่เรียกได้ว่ามีสีสันมากๆ มีความท้าทายหลายอย่างเกิดขึ้น ทั้งในโลกมนุษย์ ทั้งในสังคมไทยและในพระพุทธศาสนา เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน เพื่อเราฝ่าวิกฤตทั้งหลายไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ